สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแจ้งเรื่องเงินอุดหนุนเด็กประจำเดือนกันยายน เงินโอนเข้าแล้วจำนวน 600 บาท วันที่ 18 กันยายน 2566 ค่ะ ก่อนรับฟังรับชมคลิป ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เงินอุดหนุนเด็กกันยายน 2566 โอนเข้าบัญชีวันจันทร์ที่ 18 กันยายนนี้ กรมกิจการเด็กและเยาวชนเปิดเผยว่า ครม.มีมติอนุมัติเงิน 998 ล้านบาท เตรียมพร้อมสำหรับจ่ายเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ให้แก่ผู้มีสิทธิ์จำนวนคนละ 600 บาท รอบนี้ยืนยันจ่ายตามวันที่ระบุไว้อย่างแน่นอน หลังจากที่เลื่อนจ่ายไปในรอบก่อน ส่วนสาเหตุที่ล่าช้าเป็นเพราะช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาลพอดี ซึ่งมีทั้งหมด 3 กรณีนะคะ 1. ผู้มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนรายเดิม คือกลุ่มเด็กที่เกิดตั้งแต่เดือนกันยายน 2560 ถึงเดือนกรกฎาคม 2566 ส่วนเด็กที่เกิดเดือนพฤษภาคม 2560 จะหมดสิทธิ์รับเงินอุดหนุนบุตร เนื่องจากครบเงื่อนไขอายุ 6 ขวบ 2. ผู้มีสิทธิ์รายใหม่ที่ข้อมูลสมบูรณ์ในระบบฐานข้อมูล โครงการเงินอุดหนุนเด็กก่อนวันที่ 25 กรกฎาคม 2566 ค่ะ 3. กรณีจ่ายย้อนหลังในเดือนที่ยื่นขอรับสิทธิ์ เริ่มได้รับเงินในเดือนที่ยื่นขอรับสิทธิ์และเอกสารครบถ้วนค่ะ วิธีเช็คสิทธิ์รับเงินอุดหนุนเด็ก มีทั้งหมด 3 วิธีนะคะ 1. เข้าไปที่เว็บไซต์กรมกิจการเด็กและเยาวชน เมื่อเข้าไปก็จะขึ้นหน้าจอดังภาพนะคะ ซึ่งจะให้กรอก 1. หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียน 2. กรอกหมายเลขบัตรประชาชนของเด็กแรกเกิด 3. ระบุรหัสยืนยันรูปภาพ 4. กดปุ่มค้นหาข้อมูล 5. หน้าจอจะแสดงการตรวจสอบว่ามีสิทธิ์ได้รับเงินอุดหนุนเด็กหรือไม่ หากไม่มีสิทธิ์จะขึ้นข้อความว่าไม่พบสิทธิ์ค่ะ 2. แอปพลิเคชันทางรัฐค่ะ สามารถเข้าไปตรวจสอบในเมนูเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะ 3. แอปพลิเคชันเงินเด็กค่ะ เมื่อกดเข้าไปก็จะแสดงเมนูดังภาพนะคะ สามารถเข้าไปกดตรงเมนูกดติดตามสถานะการรับเงินได้ค่ะ